ชาวฮังการีที่รวยที่สุดในโลกจากการสร้างระบบเทรด ในยุคที่ยังไม่มีคอมพิวเตอร์ การส่งคำสั่งซื้อขายหุ้นหรือว่าหลักทรัพย์ จะใช้ระบบที่เรียกกันว่า Open Outcry โดยเหล่าโบรกเกอร์รวมถึงเทรดเดอร์ส่งคำสั่งซื้อขายจะไปยืนเบียดรวมกันที่ห้องค้าในตลาดหลักทรัพย์ เพื่อที่จะตะโกนแล้วก็ทำสัญญาณมือส่งคำสั่งซื้อและขายกันค่ะ จนกระทั่งคุณ Thomas Peterffy ได้ริเริ่มนำโปรแกรมคอมพิวเตอร์ไปใช้ในห้องค้า และต่อมาเนี่ยก็ได้เจรจากับทางตลาดหลักทรัพย์ของทางสหรัฐอเมริกา ให้หันมาใช้ระบบคอมพิวเตอร์แทน และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของการส่งคำสั่งซื้อขายแบบออนไลน์ที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบัน คุณโทมัสกลายมาเป็นผู้มีบทบาทสำคัญต่อระบบการซื้อขายหลักทรัพย์ดิจิทัล แถมปัจจุบันยังกลายมาเป็นผู้ที่ร่ำรวยที่สุดในรัฐฟลอริดา เขาคนนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจอย่างไร ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง สนับสนุนโดยแอป Blockdit อยากได้ไอเดียใหม่ๆ ลองใช้ Blockdit
คุณ Thomas Peterffy เกิดที่เมืองบูดาเปสต์ประเทศฮังการีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ตอนที่เขาอายุได้ สิบสอง ปีเนี่ยนะคะ คุณพ่อของเขาเนี่ยตัดสินใจอพยพไปที่อเมริกาคนเดียว เพราะตอนนั้นเนี่ยเกิดการปฏิวัติฮังการีขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก แต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยทางคุณโทมัสไม่ได้ตามคุณพ่อไปนะคะ เขาเพิ่งมาตามไปตอนปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ตอนนั้นเนี่ยเขาอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ เขาตัดสินใจเลิกเรียนวิศวกรรมศาสตร์กลางคัน เพื่อที่จะอพยพไปที่นิวยอร์ก อเมริกา ตอนนั้นคุณพ่อของเขาเนี่ยก็กำลังเริ่มต้นครอบครัวอยู่กับภรรยาคนใหม่นะคะ ตอนนั้นเนี่ยที่คุณโทมัสเขาอพยพไปที่อเมริกาเนี่ยนะคะ ค่อนข้างลำบากค่ะ เพราะนอกจากเขาจะไม่รู้ภาษาอังกฤษแล้ว คุณโทมัสก็ไม่ได้มีเงินติดตัวอะไรมากมาย เขาคิดว่าเขาจะไปขออาศัยอยู่กับคุณพ่อนะคะ แต่ว่าคุณพ่อเขาก็ปฏิเสธไม่ได้ให้มาอยู่ที่บ้านด้วย เพราะว่าเขาบอกว่าห้องไม่เพียงพอ คุณพ่อเขาก็ได้แต่ให้เงินเล็กๆน้อยๆนะคะ ถ้าคิดเป็นมูลค่าปัจจุบันก็ประมาณ สองหมื่นหกพัน บาท ให้ลูกชายเนี่ยไปใช้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นี่ ก็ต้องบอกว่าเริ่มต้นชีวิตด้วยความยากลำบากค่ะ คุณโทมัสก็ค่อยๆเริ่มหางานทำนะคะ โดยเขานั้นได้รับความช่วยเหลือจากกลุ่มผู้อพยพชาวฮังการีในนิวยอร์ก ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้คาดคิดมาก่อนค่ะว่างานสามอย่างหลังจากนั้นเนี่ยจะเปลี่ยนชะตาชีวิตเขาไปอย่างสิ้นเชิงเลย งานสามอย่างนี้มีอะไรบ้าง งานแรกของเขาก็คือช่างเขียนแบบในบริษัทก่อสร้างแล้วก็ออกแบบทางหลวงค่ะ มีอยู่วันหนึ่งนะคะ ตอนที่เขาไปทำงานให้บริษัทนี้เนี่ย บริษัทได้ซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์มาเพื่อให้พนักงานได้ใช้กัน ซึ่งคอมพิวเตอร์ในยุคนั้นเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ใหม่มาก ยังไม่มีใครรู้เลยว่าเอ๊ะมันต้องใช้งานอะไรยังไงนะคะ คุณโทมัสก็เลยอาสาบอกเดี๋ยวเขียนโปรแกรมให้ เขาก็เลยได้ผันตัวมาเป็นนักเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ของบริษัทนับตั้งแต่วันนั้น
และนั่นก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นค่ะที่ทำให้เขาเนี่ยตระหนักถึงความทรงพลังของซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์นั่นเอง งานที่สองที่ต้องบอกว่าเปลี่ยนชีวิตคุณโทมัสไปเลย ก็คือเขาเนี่ยย้ายไปที่บริษัทที่ปรึกษาขนาดเล็กแห่งหนึ่งค่ะ โดยคุณโทมัสนั้นมีหน้าที่รับเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ให้กับเหล่าบริษัทนายหน้าซื้อขายหลักทรัพย์หรือว่าโบรกเกอร์ใน Wall Street นะคะ โปรแกรมเหล่านั้นเนี่ยส่วนมากจะเป็นการจัดการตารางข้อมูลเชิงสถิติเกี่ยวกับการลงทุนต่างๆ ก็เอาข้อมูลมาจัดเรียงแล้วก็เพื่อให้เห็นเลือกใช้ข้อมูลได้ง่ายขึ้น อย่างเช่นข้อมูล พี อี ratio ข้อมูล book value นะคะ และนี่แหละค่ะก็คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาได้เรียนรู้แล้วก็คลุกคลีกับเรื่องของวงการการลงทุน ส่วนงานที่สามที่เป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญของชีวิตคุณโทมัสนะคะ ก็คืองานในบริษัทเทรดดิ้งสินค้าโภคภัณฑ์ พวกโลหะค่ะ ซึ่งคุณโทมัสนั้นเขาก็รับหน้าที่นะคะ เข้าไปทำงานเขียนโปรแกรมเพื่อที่จะคำนวณราคาที่เหมาะสมของตราสารออปชั่นต่างๆ ก็ถือว่านี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาเนี่ยเรียนรู้การเทรดออปชั่นแล้วก็มีโมเดลการคำนวณราคาเหมาะสมที่คิดค้นขึ้นเองนั่นเอง เห็นไหมคะว่าแต่ละงานของเขาเนี่ยมันเป็นจิ๊กซอว์ที่ค่อยๆต่อขึ้นมา งานแรกเป็นงานที่ทำให้เขารู้จักการเขียนโปรแกรม งานที่สองเป็นงานที่ทำให้เขาเนี่ยรู้จักเรื่องของความรู้การลงทุน และงานที่สามก็เป็นงานที่เขาเนี่ยสามารถเขียนโปรแกรมขึ้นมาเพื่อ ต่อยอดคำนวณหาราคาที่เหมาะสมของตราสารออปชั่นได้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ หลังจากที่เขาสั่งสมประสบการณ์การทำงานมา สิบสอง ปี แล้วก็เริ่มที่จะมีเงินเก็บนะคะ คุณโทมัสเนี่ยก็ตัดสินใจออกมาเป็นนักลงทุนเต็มตัวค่ะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาเริ่มคุ้นเคยในออปชั่นและ และเขาก็ยังมีโปรแกรมคำนวณราคาเหมาะสมที่เขาคิดขึ้นเองด้วยนะคะ คุณโทมัสก็เลยบอกว่าเอาล่ะ ตอนนี้เขาออกมาทำมาหากินด้วยการลงทุนในออปชั่นได้เองแล้วนะคะ คุณโทมัสเนี่ยนะคะ เขาไม่ได้มาเป็นแค่นักลงทุนอย่างเดียวนะคะ แต่เขายังต่อยอดด้วยการเป็นนักเก็งกำไรจากส่วนต่างราคาเสนอซื้อและเสนอขายของออปชั่นรวมถึงหุ้นด้วย หรือที่พวกเราคุ้นเคยกันว่าเป็น Market Maker นะคะ ก็คือกินส่วนต่างสเปรดตรงนี้ โดยในยุคนั้นเนี่ยนะคะ ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยยังไม่มีระบบคอมพิวเตอร์ คุณโทมัสเนี่ยก็ใช้เงินเกือบหนึ่งในห้าของเงินเก็บทั้งหมด เพื่อให้ได้สิทธิ์เข้าไปอยู่ในห้องค้า American Stock Exchange หรือว่า เอ เอ็ม เอ็กซ์ เพื่อที่จะติดตามความเคลื่อนไหวของราคา แล้วก็ส่งคำสั่งซื้อขายได้โดยตรงค่ะ โดยหนึ่งปีหลังจากนั้นที่คุณโทมัสเนี่ยเข้าไปนั่งอยู่ใน เอ เอ็ม เอ็กซ์ เนี่ยนะคะ ก็เริ่มมีลูกทีมมาช่วยเทรด แล้วก็ตั้งเป็นบริษัทที่ชื่อ ที พี แอนด์ โค ก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็น Timber Hill ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง นั่นเอง ตลอดเส้นทางการลงทุนของคุณโทมัสนั้นต้องบอกว่าเขาเป็นผู้ผลักดันให้ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยนะคะ หันมาใช้ระบบซื้อขายอัตโนมัติด้วยคอมพิวเตอร์มาโดยตลอด โดยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เขาถือเป็นคนแรกนะคะที่นำเอกสารราคาเหมาะสมของ Options เข้าไปใช้ในห้องค้าที่ เอ เอ็ม เอ็กซ์ ซึ่งข้อมูลตรงนั้นเนี่ยเป็นราคาที่มาจากการคำนวณโดยโมเดลส่วนตัวของเขาค่ะ ปี หนึ่งพันเก ก้าร้อยแปดสิบสาม เขาถือเป็นคนแรกเลยที่นำอุปกรณ์คอมพิวเตอร์มือถือเข้าไปใช้ในห้องค้านะคะ ซึ่งก็คล้ายๆกับ iPad ในปัจจุบันค่ะ โดยเขาได้พัฒนาซอฟต์แวร์เพื่อที่จะให้อุปกรณ์นั้นเนี่ยสามารถคำนวณราคาเหมาะสมของออปชันได้ทันที แล้วก็สามารถใช้ส่งคำสั่งซื้อขายได้ด้วย แม้ว่าในช่วงแรกนะคะ Amex นั้นจะไม่ยอมให้ใช้ระบบคอมพิวเตอร์ค่ะ แต่สุดท้ายเนี่ยคุณโทมัสก็โน้มน้าวจนสำเร็จนะคะ และคอมพิวเตอร์มือถือเหล่านี้เนี่ยแหละค่ะที่หน้าตาคล้ายๆ iPad เนี่ยก็ถูกพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ จนกลายมาเป็นอุปกรณ์ประจำตัวของผู้ที่อยู่ในห้องค้าของตลาดหลักทรัพย์ในอเมริกาจนมาถึงปัจจุบันนั่นเอง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ค่ะ เขาได้นำระบบ trading ด้วยคอมพิวเตอร์ของเขาเนี่ยไปเสนอให้ New York Stock Exchange ใช้ แล้วก็ได้รับการอนุมัติด้วย สอง ปีต่อมา ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด คุณโทมัสก็ถือเป็นคนแรกที่สร้างระบบส่งคำสั่งซื้อขายอัตโนมัติด้วยอัลกอริทึม ซึ่งเชื่อมต่อกับข้อมูลจากตลาด NASDAQ ซึ่งแม้ในตอนแรกนะคะทาง NASDAQ เนี่ยจะไม่อนุญาต แต่สุดท้ายก็ยอมให้ใช้ระบบเทรดอัตโนมัตินี้ค่ะ จากการพัฒนาซอฟต์แวร์การซื้อขายหลักทรัพย์มาอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะคะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม คุณโทมัสก็เลยก่อตั้งบริษัทโบรกเกอร์อิเล็กทรอนิกส์ของตัวเองขึ้นมา ที่มีชื่อว่า Interactive Brokers นั่นเอง Interactive Brokers เชื่อว่าหลายคนเนี่ยคุ้นหูกันเป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่าเป็นแพลตฟอร์มให้นักลงทุนทั่วไปเนี่ยสามารถเข้าไปซื้อขายหลักทรัพย์ทางออนไลน์ได้ โดย Interactive Brokers นั้นถือว่าเป็นโบรกเกอร์ออนไลน์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็เป็นผู้บุกเบิกโบรกเกอร์ที่คิด fee ในราคาประหยัด เรียกว่าเป็น Discount Broker เจ้าแรกๆในอเมริกานะคะ ซึ่งก็ได้รับความนิยมสูงมากมาจนถึงปัจจุบัน เพราะนอกจากค่าธรรมเนียมที่ต่ำแล้วเนี่ย Interactive Brokers ก็ยังใช้งานง่าย แล้วก็มีบริการที่ถือว่าครอบคลุมไปจนถึงข้อมูลเชิงลึกหลายๆอย่างที่นักลงทุนอยากจะใช้งานนะคะ การตั้งคำสั่งซื้อขายก็มีให้เลือกอย่างละเอียดเลย แทบจะตอบโจทย์ทุกความต้องการของนักลงทุนได้ นอกจากนี้ Interactive Brokers ก็ยังครอบคลุมผลิตภัณฑ์ทางการเงินแทบจะทุกชนิด ครอบคลุมตลาดหลักทรัพย์ในหลายประเทศนอกเหนือจากอเมริกาด้วย แล้วก็ไม่ได้เป็นที่นิยมเฉพาะในอเมริกานะคะ เพราะ Interactive Broker เนี่ยยังเป็น Brokers ที่นักลงทุนต่างชาติเนี่ยสามารถเปิดบัญชีได้ไม่ยาก ก็เลยได้รับความนิยมสูงในหมู่นักลงทุนต่างชาติด้วยค่ะ อย่างคนไทยหลายๆคนที่ลงทุนในต่างประเทศนะคะ ก็น่าจะคุ้นเคยเป็นอย่างดีกับ Interactive Brokers ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ปัจจุบันนะคะ ข้อมูลจาก Bloomberg เนี่ยได้มีการจัดอันดับให้ Interactive Brokers นั้นเป็น Broker Electronics ที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีรายได้เฉลี่ยจากมูลค่าการซื้อขายรายวันสูงที่สุด แล้วก็เป็นโบรกเกอร์ออนไลน์ที่มีมูลค่าตลาดกว่า แปดแสนสี่หมื่น ล้านบาทกันเลยทีเดียว จากบทบาทที่สำคัญในการพัฒนาแพลตฟอร์มซื้อขายหลักทรัพย์ดิจิทัลของคุณ Thomas Peterffy นะคะ ก็เลยทำให้เงิน สองหมื่นหกพัน บาทวันนั้นที่เขาได้รับจากคุณพ่อของเขา ตอนย้ายจากฮังการีมาอยู่ที่อเมริกาใหม่ๆ ปัจจุบันนี้กลายเป็นทรัพย์สินมูลค่าสูงกว่า หกแสนแปดหมื่น ล้านบาทแล้ว และสิ่งเหล่านี้ก็ทำให้คุณ Thomas Peterffy เป็นผู้ที่ร่ำรวยที่สุดในรัฐฟลอริดา และเป็นชาวฮังการีที่รวยที่สุดในโลกนั่นเองค่ะ การลงทุนในความรู้ไม่มีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรกดติดตามลงทุนแมนได้ในทุกช่องทาง เริ่มจาก Subscribe และกดกระดิ่งช่อง YouTube ของลงทุนแมนไว้ ตอนนี้เลย